สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรมาแนะนำพี่แนะนำน้องมาแนะนำผู้นิยมสะสมพระเครื่องทั่วประเทศรวมไปถึงผู้ที่กำลังเข้ามาศึกษาหาข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมวัตถุมงคลที่ถูกต้องนะครับ วัตถุมงคลที่เห็นอยู่ทั้งหน้านี้นะครับคือวัตถุมงคลของหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงนะครับซึ่งเป็นเหรียญห้าเหลี่ยมรุ่นแรกนะครับ จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับ ว่ากันว่าจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ สามพัน เหรียญนะครับ มีทั้งทองแดงผิวไฟและก็ทองแดงร่มดำนะครับคือมีเนื้อหาเดี่ยวแต่เป็นแบ่งเป็นสองวรรณะนะครับคือร่มดำกับผิวไฟนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับก็สิเป็นรูปหลวงพ่อพิบูลยืนถือไม้เท้านะครับด้านล่างก็สิมีอักษรจารึกว่าหลวงพ่อพิบูลนะครับ ด้านข้างซ้ายขวานะครับก็จะเป็นเสาโรมันเสาซุ้มประตูวัดนะครับด้านบนซ้ายขวานะครับก็จะเป็นกระนกซุ้มประตูนะครับกระนกซุ้มประตูวัดคือจำลองมาจากหลวงพ่อพิบูลนะครับยืนอยู่ประตูทางเขาวัดนะครับเบิ่งให้เป็นลักษณะนั้นนะครับนะ ด้านข้างด้านบนนี่นะครับกระนกนะที่เป็นทางซุ้มประตูนี่นะครับกระนกหนาจั่วนี่ จะมีข้างละแปดโตนะครับนะเขานับหนึ่งเขานับหนึ่งสี่นะครับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ เหรียญรุ่นแรกแล้วก็อีกหลายรุ่นนะครับกระนกที่เป็นซุ้มประตูนี่ทั้งด้านหน้านี่ ทั้งซ้ายและขวานี่จะมีทั้งหมดอยู่แปดโตนะครับข้างละแปดโตนะครับ ไอ้ส่วนที่เป็นเจ็ดกระนกก็มีครับแต่เป็นรุ่นที่สาม สี่ ห้านะครับนะอันนั้นเขาเรียกว่าตระกูลเจ็ดกระนกยืนเอียงนะครับ เอาด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่เลยนะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่เลยนะครับคืออ่ามีรอยมือรอยเท้านะครับ ด้านบนนะครับก็จะมียันโตนะอยู่โตหนึ่งนะครับตรงกลางนะครับก็จะมียันอยู่สามโตคืออ่านว่านะ มะ พะนะครับนะส่วนด้านล่างมียันสองโตคือ ทะทะนะครับนะมียันสองโต ตรงกลางรอยมือรอยเท้านะครับนะจะเป็นรูปกงจักรนะครับนะตรงกลางรอยมือรอยเท้าจะเป็นรูปกงจักรนะครับ ว่ากันว่าหลวงปู่โชติเคยเล่าให้ลูกศิษย์ ฟังว่ากลางฝ่ามือฝ่าเท้าของหลวงปู่พิบูล เป็นรูปกงจักรขึ้นนะครับเอกลักษณ์ของหลวงปู่เลยทุกเหรียญนะครับจึงได้มีรอยกงจักรอยู่กลางฝ่าเท้าฝ่ามือ ของหลวงปู่นะครับนะอันนี้คือที่มานะบ่แม่นว่าเฮ็ดขึ้นมาซื่อๆนะครับ อันนี้มีที่มานะครับมีการสืบค้นประวัติมีการเล่าถึง เหตุการณ์จริงๆนะครับนะถึงได้มีเอกลักษณ์แบบนี้นะครับ อ่าที่นี้นะครับเหรียญรุ่นนี้เฮาสิเบิ่งไหนนะครับมื้อนี้ผมสิมาแนะนำแล้วกันนะครับว่าเหรียญรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามนี่เป็นจังไดแต่ผมมีแค่รุ่นแรกนะรุ่นสองรุ่นสามบ่มีนะครับขายไปแล้วรุ่นสองมีอยู่นะครับเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วนะครับก็สามารถกลับไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆได้นะครับ อยู่ในไทม์ไลน์ของช่องนะครับเข้าไปที่วิดีโอของช่องนะครับก็สิมีอ่าหมวดหมู่วิดีโอ แนะนำวัตถุมงคลของจังหวัดอุดรหลากหลายสำนักหลากหลายวัดหลากหลายรุ่นนะครับให้ได้เลือกชม ให้ได้เลือกรับชมรับฟังกันนะครับก็เข้าไปเบิ่งได้เลยนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับอ่าบล็อกหนึ่ง สอง สามนะครับจะมีตัวตัดตัวเดียวกันนะครับจะมีตัวตัดตัวเดียวกันนะเหรียญรุ่นแรกบล็อกหนึ่งบล็อกสองบล็อกสามนะครับ บล็อกแรกเบิ่งยังไงนะครับบล็อกแรกคือจะเป็นลักษณะนี้ครับเหรียญจะเรียบนะครับเหรียญจะเรียบบ่มีขี้กากบ่มีเม็ดผดขึ้นนะครับ ขี้กากคือเม็ดผดนะครับ เกิดจากนะการเก็บรักษาแม่พิมพ์บ่ดีนะครับบล็อกพิมพ์บ่ดีเฮ็ดให้สนิมกัดกินพื้นผิวของบล็อกแม่พิมพ์นะครับเกิดเป็นหลุมนะครับเมื่อนำมาอ่า ปั๊มหรือนำมาจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ หลุมนั้นก็จะเฮ็ดให้เกิดเม็ดผดขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเหรียญรุ่นแรกบล็อกแรกจะบ่มีเม็ดผดนะครับนะ เหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกบล็อกแรกคือเหรียญที่เห็นอยู่นี่เลยนะครับนะจะบ่มีเม็ดผดจะบ่มีเม็ดกากนะครับแต่อันนี้เป็นคราบขี้ดินขี้โคลนนี่คือ เจ้าของเก่าเพิ่นเก็บเก็บบ่ได้ดีครับอ่าเพิ่นเหลี่ยมกรอบไว้ละแต่ที่นี่กรอบแตกนะครับก็สิแขวนไป ทำงานทำการไปเรียนไปนั่นไปนี่นะครับกรอบพ่อกรอบแตกแล้วเนี่ยขี้ฝุ่นขี้ฝอยก็สิซึมเข้านะครับพอถึกน้ำแล้วเข้าไปก้อนน้ำองค์พระนี่นะครับอ่าก็ถือว่า เสียดายผิวอยู่นะครับเพราะว่ามีคราบฝุ่นคราบหยังติดผมก็บ่กล้าล้างนะครับ ก็ได้แค่เคลียร์ออกนะครับแต่ก็เคลียร์หลายบ่ได้เดี๋ยวเฮ็ดให้สภาพพระเสียหายก็เลย เก็บไว้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นบล็อกสองนะครับนะถ้าเป็นบล็อกสองนะครับตรงนี้จะมีเม็ดผดแถบเม็ดผดขึ้นนะครับแถบเม็ดผดขึ้นนะครับตรงนี้นะตรงนี้จะมีแถบเม็ดผดขึ้นนะครับหนาๆเลยนะครับอ่าแล้วส่วนตรงนี้ปลายไม้เท้าก็จะมีอ่าเม็ดผดแตกๆแยกๆกันไปนะครับอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกสองคือบล็อกกากนะครับ ส่วนบล็อกที่สามนะครับบล็อกที่สามเม็ดผดตรงนี้ก็มีคือกันนะครับ เม็ดผดตรงนี้ก็มีคือกัน แล้วก็ ไม้เท้าตรงนี้ตรงหัวไม้เท้านะครับจะมีเส้นแตกเข้าไปหาซุ่มนะครับแตกน้อยแตกหลายแต่แต่มีครับถ้ามีเส้นแยกออกจากซุ่มนี่นะครับ เป็นเส้นแตกนะคือบล็อกสามเพิ่นว่าไม้เท้าแตกนะครับ หรือหอกแตกนะครับนะ แต่ตัวตัดนะครับใส่ตัวตัดตัวเดียวกันนะครับอ่าคือจะมีร่องตรงนี้นะครับจะมีร่องตรงนี้ อ่าร่องตรงนี้ให้จดจำแค่ว่า คือรุ่นแรกนี่ มีสามบล็อกนะครับอ่ารุ่นแรกมีสามบล็อกบล็อกสายฝนเรียบอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกสายฝนเรียบครับบล็อกสายฝนกาก บล็อกสายฝนหอกแตกแต่ตัวตัดเดียวกันคือจะมีร่องตรงนี้ครับ แต่อย่าไปจดจำหลายนะครับอ่าสำหรับร่องตรงนี้นะเพราะของเกมมันก็เฮ็ดได้นะครับให้ฮู้แค่ว่า ถ้าเป็น ขอบตัดเหรียญที่มีร่องตรงนี้นะครับจะเป็นสามตัวจะเป็นสามบล็อกแรกนะครับนะเดี๋ยวผมส่องให้เบิ่งตัวตัด เห็นบ่มันจะมีร่องเห็นบ่มันจะเป็นร่อง อ่านี่คือบล็อกแรกนะครับ อ่าอันนี้คือเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกบล็อกแรกนะครับสายฝนเรียบ บ่ตรงไม้เท้าว่ามีกากนะครับอ่าปลายไม้เท้าว่ามีกากว่ามีแตกนะครับ ข้างซุปนี่ว่ามีกากว่ามีแตกนะครับนะ เดี๋ยวที่นี้ลงมานะครับ เส้นขอบจีวรนะครับอ่าเส้นขอบจีวรนะครับ นี่จะต้องจะต้องมีนะครับนี่ลากเงาไปผีเลยนะครับ หลังแต่หัวไหล่ลงมาพี่นะครับเส้นคมๆเป็นตั้งเป็นสันนะครับลากลงมาหอดผีเลยนะครับนะอ่าต้องเงาลงมาผีเลยบล็อกแรกนะครับ อ่าบล็อกแรกสามบล็อกแรกนี่ต้องมี เห็นบ่เส้นขอบจีวรป่ะ เงาลงมาหอดผีเลยนะครับหอดมันขอมือเลยครับ ตั้งเป็นสันลงมานะ เห็นอยู่เนาะ อ่าตรงนี้ก็ใส่เบิ้งอีกจุดหนึ่งครับ แล้วก็เส้นแตกอยู่มองนี้นะครับเส้นอ่าเส้นแตกขีดเกินอยู่มองปลายจีวรนี้นะครับแล้วก็มีอยู่นี่นะครับ เห็นบ่อยู่ปลายจีวรมี จุดเกินขึ้นมาเนาะอ่าจุดหนึ่งนะครับแล้วก็มองนี่นะครับมีเส้นแตก อ่ามองปลาย เดี๋ยวผมพยายามเอียง อ่าเห็นบ่นี่มองปลายจีวรนี่ สุดจีวรแล้วจะมีแตกออกไปด้านขวางนะครับนะ นี่นะ ตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะนี่ อ่า ไปด้านขวางนะครับนะ เห็นบ่นี่มีเส้นแตกอยู่เนาะอ่าโอเคครับ แล้วก็ตรงคอเท้าหลวงปู่นะครับนะ จะบ่เรียบนะครับขอเท้าหลวงปู่จะบ่เรียบเราจะเห็นว่าเป็นห้อยมีด อ่าเป็นห้อยใบมีดขึ้นเป็นรูปเท้าหลวงปู่อยู่นะครับนะ คือจะเป็นการเซาะนะครับ จะเป็นการเซาะเนื้อบอกแม่พิมพ์นี่ไปไล่นี่นะครับไปไล่นี่เพราะฉะนั้นขอเท้าหลวงปู่จะบ่เรียบนะครับจะมีสันมีเหลี่ยมอยู่นะครับนะเป็นเส้นบล็อกมีสันมีเหลี่ยมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง เห็นบ่ จะมีเส้นขีดมีบล็อกมีสันมีเหลี่ยมอยู่นะครับนะอ่านิ้วเท้านะครับร่องเท้านี่ คมๆหนาๆแบบนี้เลยนะครับนี่คมๆหนาๆแบบนี้เลยนะ อ่า แล้วก็ในร่องตัวในร่องป้ายตัวหนังสืออีกนะครับนะจะเป็นเส้นขีดไล่ขวางนะครับ อ่าเป็นร่อยใบมีดอ่าขุดเนื้อโลหะขึ้นเพื่อสร้างฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเราจะเห็นว่าเป็นสินขีดไล่ขวางนะครับ อ่าเป็นร่อยใบมีดอยู่นะอ่า ที่นี่สายฝนเรียบนะครับอย่างเขาเรียกว่าสายฝนเรียบนะครับ คือตามพื้นเหรียญนี่นะครับจะเห็นว่า ว่าเป็นอ่า เส้นน้ำตกเส้นสายฝนนะครับ เดี๋ยวผมพยายามเอียงให้เบิ่งนะครับ อ่านว่านี่มันจะเป็นเส้นสายฝนจังซี่นะครับเป็นเส้นเสียนนั่นแหละ อ่าเป็นเส้นเสียนสายฝนทั่วทั้งเหรียญเลยนะครับนะ อ่าทั่วทั้งเหรียญเลยด้านหน้านี่ เดี๋ยวผมพยายามส่องเห็นหน่อยวะ เอาว่าเบิ่งแบบนี้กันนี่ครับนี่ เกิดจากการทำความสะอาดนั่น บล็อกพิมพ์นะครับตอนแกะเหรียญนะครับอ่า อาจจะใส่แป้งลวดอ่าอ่อนๆถูเพื่อปัดเศษฝุ่นโลหะที่แกะออกนะครับอ่าก็เลยไปขูดกับผิวเหรียญก็เลยเป็นร่องแบบนี้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของสายฝนเรียบนะครับด้านหลังจะว่าเป็นคือด้านหน้านะครับอ่าด้านหลังจะว่าเป็นคือจังด้านหน้านะครับพวกเส้นเสียนนะครับ อ่าแล้วก็ มองข้อลูกกระเดือกของปูนะครับ อ่าต้องเบิ้งให้เป็นตัว เอ็ม นะครับตัว เอ็ม ใหญ่นะครับนะลูกกระเดือกจะต้องเป็นตัว เอ็ม ใหญ่นะครับนะ อาจจะเห็นว่าเป็นยัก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 อยู่นะครับ แต่ซองกองลงไปดีๆมองดีๆก็จะเห็นเป็นตัว เอ็ม ใหญ่นะครับ อ่าส่วนจีวรเขาเบิ้งความคมนะครับจีวรเบิ้งหลิวความคมอ่า ความลึกความธรรมชาตินะครับของการแกะนะครับ จะเห็นว่ามีความคม ลึกนุ่นนะครับเป็นธรรมชาติมีมิตินะครับของความเป็นผ้าจีวรเป็นริ้วเป็นริ้วนะครับนะ อ่าเป็นริ้วเป็นริ้วนะ อ่า แล้วที่นี้นี่ผม แนะนำทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเธอเหรียญที่เดิมๆนะครับ เห็นปลายจีวรตรงนี้ป่ะครับนี่นะปลายจีวรนี่นะ สังเกตปลายจีวรตรงนี้นะครับอ่าจะแตกเป็นสองแฉกนะครับ กล้องผมมันซูมในที่นี้ไหม เดี๋ยวหาเอียงกัน จะแตกเป็นสองแฉกนะครับ บ่เห็นดอกไปซ่องเอาแล้วกันนะ <laughs> ไปซ่องเอาแล้วกันถ้าผู้ใดมีอะไรก็ไปซ่องเอาแล้วกันนะครับ ตรงนี้จะแตกเป็นสองแฉกนะครับปลายตรงนี้อ่าปลายจีวรตรงนี้จะแตกเป็นสองแฉกนะครับกล้องผมมันมันบ่ซูมเพราะ <laughs> ความซูมมันบ่ถึง กล้องพระลักลอยเนาะ <laughs> เอานะครับแล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับด้านหน้าที่อยากแนะนำนะครับรูเจาะหูเหรียญจะต้องเต็มพิมพ์พอดีนะครับ แล้วก็ โดยทั่วไปนะครับจะมีรอยจิกบนหูเหรียญนะครับด้านนี้นะครับ เท่าที่พบเจอมาจะมีทุกเหรียญนะครับตรงนี้ก็มีนะครับ คาดว่าเกิดจากกรรมวิธีการเจาะหูเหรียญนะครับนะเฮ็ดให้เป็นรอยจิกตรงนี้นะครับบางเหรียญที่บ่มีผมก็ยังไม่เคยเห็นนะผมเคยเห็นแต่ อ่ามีแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ อ่าเกิดจากการเจาะหูเหรียญนะครับ อ่าถ้ามีหม่องนี้เท่ากับสามารถพิจารณาได้ระดับหนึ่งนะครับอ่า บ่แม่นว่าตัดสินแท้เลยเด้ <laughs> นะครับแต่ให้หัวเหรียญแท้นะมันมีนะครับนะเฮาก็ไปเบิ่งจุดอื่นรวมๆพร้อมนะครับ คร่าวๆนะครับถ้ามีตรงนี้ก็คือสามารถหยิบจับซองได้เลยนะครับ เอาส่วนด้านหลังนะครับคลิปนี้ก็สิยาวแน่นะครับก็สิแนะนำอ่า แนะนำช่องทางให้ให้เข้าใจกันนะครับเนาะเพราะว่าเหรียญมันค่อนข้างหายากโดนๆเที่ยนี่ก็ เข้ามาหมุนมาในมือนี่เที่ยลางคนก็บ่เคยได้เห็นเลยนะครับพอไปเห็นแล้วเดี๋ยวก็ อ่าจำบ่ได้หรือว่าบ่ฮู้ว่าสิเบิ่งหม้องใดผมก็ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปของทางช่อง นักเลงพระท้องถิ่นที่ผมได้สร้างขึ้นนะครับ อ่าก็เพื่อเป็นแนะนำแนะแนวทางในการสะสมวัตถุมงคลแล้วก็วิธีการเบิ่งวิธีการสังเกตของวัตถุมงคลและรวมไปถึงอ่าเรื่องของอ่า หลัก มารยาทในการเล่นพระพร้อมนะครับนะก็มีหลากหลายแซมกันไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยจะได้บ่เบื่อกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับนะพลิกมาด้านหลังเฮาเบิ่งเลยนะครับเบิ่งด้านตรงหูเหรียญนะครับนะ เฮาจะเห็นว่ารอยเจาะลักษณะการเจาะหูเหรียญนะ การตัดหูเหรียญจะเป็นป่านใหญ่ๆนะครับลักษณะการเจาะนะครับ อ่าสองฝั่งนี้จะมีเนื้อหาที่แตกต่างกันคือฝั่งนี้แคบนะครับจากขอบหูเหรียญมาหาขอบเหรียญแคบนะครับฝั่งนี้จากขอบเหรียญมาหาอ่าขอบหูเหรียญฝั่งนี้ก็กว้างนะครับเพราะนั้นจะบ่คือกันอันนี้ตัดสินได้เลยนะครับนะพิจารณาได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับจะมีขีดปิ่นนะครับด้านบนจะมีขีดปิ่นจะให้เบิ่งชัดๆให้เบิ่งชัดๆเท่าที่เบิ่งได้ เห็นบ่ ด้านบนจะมีขีดปิ่น เนื้อหูเหรียญพื้นที่หูเหรียญซ้ายขวาจะบ่เท่ากันนะครับจะมีแคบขางกว้างขางนะครับทีนี้มาขยับมาที่ตัวนะด้านล่างนะครับนะจะมีเส้นขีดเห็นบ่ จะมีเส้นขีดตรงนี้นะครับจะมีเส้นขีดตรงนี้ เส้นขีดเกิน หรือเส้นแกะเกินนะครับ เขาจะเห็นอยู่อันนี้มันผิวเดิมมันเบิ่งยากนะมันก็จะเห็นอยู่นะครับถ้าซ่องโจจริงก็จะเห็นนะครับนะเห็นบ่ อ่าขยับลงมานะครับ ฝ่ามือด้านนี้นะครับอ่าฝ่ามือด้านนี้ตรงนิ้วก้อยนะครับจะมีเส้น เป็นเล็บเห็นป่ะนี่ โค้งนะครับโค้งเข้ามาหานิ้วนางนะครับนะ จะมีเส้นขีดเกินโค้งมาหานิ้วนางนะครับ อันนี้มันมีขีดฝุ่นติดแต่เขาก็เห็นอยู่เนาะเห็นปลายๆมันอยู่เนาะเห็นบน อ่าถ้าเป็นขีดฝุ่นบ่มีมันก็สิเป็นเส้นโค้งมาหานิ้วนางเลยนะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้นะครับนี่ใต้ฝ่ามือนี่ใต้อุ้งมือนี่จะมีเส้นขีดเกินนิดหน่อยนะครับ โอ้ยกล้องก็ได้ ไม่เห็นดอกยุ่งนี่แหละนะจะเป็นเส้นขีดเกินอยู่ใต้อุ้งมือนะครับ แล้วยันนะครับยันตัวนะตัวมะนะครับตัวนี้นะครับจะมีเส้นแตกอ่ามาทางนี้นะครับแล้วก็มีเส้นแตกลงมาทางนี้นะครับนะเดี๋ยวให้เบิ้งนะครับ จะสิว่าตัวกัน เห็นว่านี่จะมีเส้นแตกนะครับนี่หนึ่ง ทางนี้ทางหนึ่งมาหานิ้วโป้นี่นะครับมาหานิ้วโป้นี่นะครับนี่ มันเป็นแผ่วๆนะแต่กล่องผมบ่สั่น อ่านี่ เห็นแล้วหนึ่งเซนนะครับ ทั้งนี้อีกหนึ่งเซนนี่ อ่าพยายามเบิ่งดีๆนะครับเบิ่งไปตามผมนะครับพยายามเบิ่งดีๆ ให้คำเดียวเลยว่าต้องคมนะครับต้องคมชัดนะครับถ้าส่องกล้องเบิ่งเหรียญตัวจริงนะครับ แล้วตามฝ่ามือนะครับตามฝ่ามือฝ่าเท้านี่นะครับนี่ตามฝ่ามือฝ่าเท้านี่นะครับ จะมีเส้น จะมีเส้นร่องรอยของการขุดเนื้อโลหะเพื่อสร้างเป็นรูปฝ่ามือฝ่าเท้านะครับนะ จะบ่ได้เรียบนะครับ เอียงใส่ไฟนี่ อาจจะเห็นว่าเป็นรอยเส้นๆอยู่มันจะเป็นรอยเส้นเป็นรอยคลื่นอยู่เนาะเห็นบ่ นะครับ อาจจะเป็นเส้นทิ่วแผ่วๆเขาจะเห็นบนนะครับ นี่นะจะเห็นอยู่นะ ว่าเส้นทิ่วแผ่วๆอยู่นะครับตามรอยมือรอยเท้านะครับนี่ โอ้ยกล่องว่าเป็นใจว่าจุดที่ผมว่านี่เป็นเนื้อเกินตรงนี้นะครับ ลักษณะการตัดนะครับฝั่งนี้นะครับจะตัดตรงดิ่งลงมาเลยนะครับแต่จะมีอยู่สองจุดนะครับที่ ตรงยันนะครับตรงยันนี่นะครับ จะเด้งออกมานะครับนะตัดลงมาจะนู่นออกมานะครับตรงลงมาอีกนะครับตรงนี้จะ เป็นขยักเป็นนู่นลงมาครับนู่นออกมานะครับ ฝั่งนี้นะครับจะตัดโค้งสอบ เข้าหา ตัวเหรียญนะครับจะตัดโค้งนะไม่ได้ตรงนะตัดโค้งแผ่วๆแล้วก็ดีดออกไปนะครับนะแล้วก็จะมีรอยยุบตรงนี้นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ อ่าตัวตัดแรกนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนตัดปั๊บเนี่ยเบื้องตรงนี้อาจจะเป็นขยักขึ้นนะครับเนี่ยตัดตรงดิ่งไปจะเป็นขยักขึ้นสูงกว่าทุกจุดนะครับ เราจะเห็นว่ามันสูงกว่าทุกจุดนะครับ เห็นบ่ อ่านี่เห็นว่านี่ตัดตรงมาปุ๊บแล้วก็จะเป็นขยักสูงกว่าทุกจุดนะครับนะเข้าไปทั้ง อ่าซ่อนเข้าไปทั้งใต้หูเหรียญนะครับ อ่ามองนี่คือตัดตรงกันนะครับ เดี๋ยวที่นี่จุดพิจารณาตัวตัดนี่แหละเบื้องตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมหากล่องนี่นะครับ ตรงตัวตัดที่มันขยักนี่แหละนะครับมันจะสูงกว่านะครับมันจะเป็น อ่าลักษณะการตัดที่เป็นร่องใหญ่เป็นเส้นนูนใหญ่นะครับแล้วก็ เห็นใต้หูเหรียญบ่ อ่าเห็นใต้หูเหรียญบ่ ตัวตัดจะตัดกินตัวกระนกนะครับ ตัวตัดจะตัดกินตัวกระนกนะครับจะไม่ได้ตัดอ่า นอกตัวกระนกจะตัดเข้ามานะครับจะมีรอยบากตรงนี้นะครับรอยบากกิน เข้าไปในโตกระนกใต้หูเหรียญนี่นะครับนี่ ผู้ใดมีก็ซ่องไปตามแล้วนะครับ เห็นบ่ เห็นบ่จะกินเขาไม่โตกันนกนะครับ จะเห็นว่าเป็นรอยบากนะครับ ตรงนี้ตรงพิจารณานะครับนะอ่า รอยบากเลยนะ เหรียญรุ่นแรกนะครับ จะมีเกค่อนข้างหลายนะครับอ่าเหรียญรุ่นแรกรุ่นสองนี่นะครับ มีเกค่อนข้างหลาย แล้วก็เกได้คือได้เหมือนพร้อมนะครับ เพราะนั้นหลักการพิจารณาก็ ให้พิจารณาดีอย่าโลภอย่าหยังครับ พระบ่แม่นราคาบาทสองบาทนะครับพระหลักพันหลักหมื่นนะครับ ก็ให้พิจารณาดีนะครับ ให้มองถึงความลึกคมชัดเป็นธรรมชาตินะครับ จุดตำหนิต่างๆ แล้วก็พื้นต่างๆ ลักษณะของเหรียญรวมไปถึงตัวตัดขอบตัดยังแล้วแต่นะครับ เป็นจุดพิจารณาได้หมดนะครับ เอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับมื้อหน้านะครับ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ หรือว่ากดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้ด้วยครับ แล้วก็กดอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้บ่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ที่ทางช่องได้อัปโหลดลงไปก็สิเด้งให้รับทราบทันทีเลยนะครับ ผู้ใดมีหยังอยากสอบถามข้อมูลหยังก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้ด้วยครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของช่องก็ อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ มีให้หมดนะครับ ช่องทางการติดต่อ ช่องแนะนำวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรนะบ่ได้เป็นช่องใหญ่ครับ คนซับก็บ่ได้หลาย คนติดตามก็บ่ได้หลายครับ เป็นช่องกากๆช่องหนึงนี่แหละ แต่ก็อยากให้ เขามารับชมรับฟังนำกันนะครับ อ่าก็สิเป็นการแนะนำจากประสบการณ์ที่เคยผ่านมานะครับ แนะนำวัตถุมงคลให้นะครับ ว่าแบบนั้นแบบนี้ดีแบบนี้ควรเหรียญหาควรเก็บสะสมควรเก็บไว้บูชาแบบใดถึงจะถูกต้องนะครับ เอาละครับมื้อนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ